พี่น้องชาวแมะสระกราวทุกท่านนะคะ มีสมาชิกใหม่มาตอนนี้เท่ากับ มีทั้งหมาจรแมวจรแล้วก็แมวเลี้ยงนะคะ แมวซื้อแมวเลี้ยงเออหมาซื้อหมาเลี้ยง บองชู น้องผมมาจากศรีสะเกษครับแม่ มาจากศรีสะเกษเก่งด้วยนั่นน่ะนะไปขู่แม่นั่นน่ะ แม่บิวตี้ตัวใหญ่นะลูก ทางบ้านมีตัวผู้ตัวเดียว นอกนั้นก็มีสาวๆหมดเลย หนุ่มกับสาวเขาเล่นด้วยกันแล้ว บองชู อันยองทำไมลูก หนุ่มหล่อมากเลยนะลูกนะ <laughs> รับน้องแมวมาใหม่นะคะ สกอตติชโฟลด์แท้ตัวหนึ่งแล้วก็ เปอร์เซีย ผสมสกอตติช นะคะอันนี้ หนูชื่ออานยอง เช็ดขี้ตาให้หมดนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นรอยร่องรอยของ น้องบองชูก็เหมือนกันนะคะ เหมือนว่าเขาเป็นรอเป็นเอ่อเป็นริ้วเป็นลายของเขานะคะ บองชู อืมน้องเกิดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาเกิดเดือนเดียวกันเลย อันยองเกิดยี่สิบสอง อันยองเป็นพี่หรือน้องเดี๋ยวดูวันที่ก่อนสิอ๋อบองชูเป็นพี่ไม่กี่วันเอง บองชูเกิดสิบเจ็ดกุมภา อันยองเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภา มินนี่เกิดยี่สิบมีนามินนี่ปีกว่า ผมน่ารักไหมครับ อันนี้เป็นเป็นลายนะคะเป็นลายตรงร่องร่องตาไม่ใช่ว่าน้องมีขี้ตานะคะ วันนี้จะเป็นคนที่เช็ด ขี้ตาน้องแบบตลอดช่วงร่องนะคะ เอาอุ้ยเช้านี้ เช้าอันยองนี้นะคะแต่ว่า บองชูจะตัวอ้วนมากกว่าเยอะเลย อุ้ยเช้านี้ผมเหรอ เช้านี้ผมรูปหล่อนะเนี่ย เขาเขายังไม่ คือยังไม่ได้ปล่อยให้เล่นด้วยกันนะคะ แล้วทีนี้ก็แถมแม่ของบองเอ่ออันยองมาให้ด้วยนะคะ น้องเขาแถมแม่มาให้เลยแม่ประมาณขวบครึ่งเนี่ย ชื่อบิวตี้แม่ก็ก็แบบ อยากให้เขามีแบบที่อยู่ดีๆอะนะ ชั้นสองก็ห้องใหญ่มาก สะอาดร้านเลย ตอนแรกว่าจะเอาน้องไปอยู่บ้านนอกแต่กลัวหายเดี๋ยวจะไว้น้องแมวที่ชั้นสองนะคะ แล้วก็เอาหมีภูกับจินจินไปอยู่ที่บ้านบ้านนอกดีกว่า ที่โน่นจะสะดวกกว่า <coughs> โอ้ยคิดถึง สาวคนสวย อันยองไม่เอาผมแม่ <laughs> ยังเห็นไม่ชัดยังมืดแม่ถ่ายแต่เช้านั่นเนี่ยบิวตี้ลูก ใครที่เคยเลี้ยงน้องแมวประจำอ่าคอมเมนต์มาได้ไหมคะว่าบิวตี้เนี่ยสกอตติชโฟลด์แท้ไหมเพราะว่าน้องที่ซื้อมาน่ะให้มาเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสกอตติชโฟลด์แท้หรือเปล่าบิวตี้ลูกไม่ร้องคลอดลูกสี่ตัวแล้วก็อันยองเป็นตัวสุดท้ายที่แม่ซื้อมาก็ราคาไม่ได้แรงอะไรนะคะเขาก็ให้นมเห็นน้องเขาบอกว่าให้นมแมวจรอีกสองตัวก็เป็นหกตัวเขาจะผอมนะคะเดี๋ยวก็จะบำรุงให้เขาอ้วนๆบิวตี้ไม่กลัวลูกเนี่ยนะให้เขาอยู่นี่ก่อนเมื่อกี้ก็ให้อยู่ข้างบนห้องแบบสบายๆเลยนะคะห้องใหญ่แล้วก็ให้อยู่แบบอิสระเอากระบะทรายขึ้นไปอาหารน้ำขึ้นไปคืนหนึ่งแม่เขาตามมาเมื่อวานตอนเย็นนะคะส่วนอันยองเขามาอยู่ด้วยหลายวันละสามวันละเขาก็คุ้นแล้วนะคะไม่กลัวใครเลยนอนข้างบนไม่สะใจบะลูกเตียงเบลเลอร์เบอเทอร์นั่นนะเดี๋ยวก็จะเอาเข้ากรงนะคะแล้วก็ทำความสะอาดทำความสะอาดร้านเวลาจะให้ออกมารีแลกซ์นิดหน่อยนะคะส่วนเวลาทำงานจริงๆก็จะให้อยู่ในกรงนะคะแล้วก็เอาไปไว้หลังบ้านนะคะหรือไม่ก็เอาไปไว้ชั้นสองเพราะว่าว่าตึกที่แม่อยู่เป็นตึกสามชั้นใหญ่ๆเลยนะคะแบบน้องๆอยู่สบายนะคะไม่ต้องห่วงนะคะอืมหลับตาพิมพ์โอ้ได้ไว้ไล่เลี่ยกันนะคะก็อยากอืมใครที่ชอบน้องแมวนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอย่างๆนะคะก็จะเป็นคลิปใกล้ๆตัวนะคะบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด็กดื้อไม่กลัวหมาแล้วเลี้ยงด้วยกันนะเขาก็จะเดี๋ยวเขาก็จะชินสาวสวยนอนหลับตาพริมเลยค่ะจับอาบน้ำทำความสะอาดเป่าขนให้เรียบร้อยไปก่อนนะคะพบกับหนูใหม่คลิปหน้าค่ะส่วนพี่บองชูก็หนีหนูไปแล้วค่ะ ครับผม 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 บองชู อะบองชู โอ้ยทำตกอะลูกเอ้าอย่าให้ตกดิ ของอันยองนั่นน่ะ อืม นะคะก็เก็บน้องไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ขอทำความสะอาดร้านก่อน พบกันคลิปหน้านะคะบองชู bye bye ลูกเอ้ย 안녕อ่าเรียกผิดเรียกถูกแล้ว 안녕 บองชู บองชู แล้วแม่จะเลี้ยงหนูให้อ้วนลูก บิวตี้ลูกน่าสงสารมากเลยนะลูกนะ หนูผอมมากเลยลูก บ๊ายบายค่ะแม่แม่แม่ เอฟ ซี หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแม่แม่ครับ